สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องโคมพันตุลากันวันนี้โคมพันมาไส้อ้อยเด้อค่ะพี่น้องคุณแพทย์ขาสวัสดีค่ะหลานสาวมาซอยค่ะพี่น้องโอ้ดีหลาย มาเด้อค่ะพี่น้องมาใส่อ้อยน้ำกันพูนพุ่นนะคะ รถไถกำลังทุกอ้อยมาค่ะ ใส่อ้อยใส่อ้อยเอามาเพิ่มอีกละ มองใดห่างๆกะติเอามาแซมค่ะพี่น้อง นี่ทางนี้ทางนี้ใส่ไป แพทนี่แพท ตรงนี้ ใส่มองห่างๆนี่แหละนั่นแหละใส่
แต่สู้อยู่เฮ็ดเวียกงามเนี่ย
โอเค
อันแดดร้อนๆเนี่ยบ่สู้เว้ย
โอเคค่ะ ใส่อีกเบิดแล้วที่นั่นน่ะเอามาใส่อีกให้มัน แล้วมองหัวแป้งเนี่ยใส่หลายเติบจากน้อย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ ใส่ไปใส่ไป พูดนะพูดนะพอห่างๆพอลูก เอา จับให้นวุฒิก็ได้ แพทเอาจับให้นวุฒิ ก็ได้เอา จับแบบนี้เด้อ
น้องไปใส่ติ
จ้ะ เดี๋ยวมาทางนี้มาทางจับขอบ จับขอบแบบนี้เด้อโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวให้นวุฒิสวัสดี สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลาการไปพี่น้อง ไปใส่อ้อยน้ำกัน มาเด้อค่ะพี่น้อง มาใส่อ้อยด้วยกันมาใส่อ้อยด้วยกัน ใส่หม่องใดห้างก็ เพิ่มเติมไปค่ะพี่น้อง ให้มันงามๆอ้อยโคมพันนี่ก็ได้ เบิดแล้วค่ะ ไปครูพัด ไปเตรียมใส่ทางโน้นไปลูกไป ไป ปิดไหมปิดไหมแพท
ปิดไหม
แพทลำน้อยๆไปเอามาอีกไปละไป
ปิดไหม
แพทไปเอามาอีกปะ เนี่ยลำน้อยๆเนี่ยปะ เอามาเสริมอีกมัดนึงเด้อลูก มันลำน้อยค่ะพี่น้อง กะว่าที่เอามาเสริมอีกจักน้อยนึง นี่ค่ะ วิถีการดำรงชีวิตของชาวไร่ แบกมาลูก แบกมา นี่ นั่น นี่ นี่ ใส่หม่องลำน้อยๆ นะ หม่องกลาง เออ ไป เอ้า อย่าไปใส่อย่างน้ำกันหลายแท้
เอ้า มันลำน้อย
เหรอ ไป เดินไป เดินไป ว้า อันนี้ลำใหญ่เนาะ อันลำใหญ่เป็นนาทุนอยู่ นี่ใส่ เออ ไป เอาทางพี่ใส่ทีเนี่ย ทางพี่จากห่างจากน้อย แม่นบ่เนี่ย ห่างบ่ ครูเรียนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สมเด็จ ตุลากันครับ
จะไปไหนคะเนี่ย ไปย้ายอ้อย ย้ายอ้อย โอ้ อ้อยงามด้วยค่ะพี่น้อง ปูนด้านหลังก็จะเป็นภูแลนคาด้วยค่ะพี่น้อง <coughs> ขออภัยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นภูแลนคา ขอบคุณเอฟซีหลายๆ เลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะเด้อ นะคะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตของชาวไร่ชาวนา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนค่ะพี่น้อง อันนี้ครูอำพันธ์ก็ปลูกอ้อยค่ะ เฮ็ดไร่อ้อย ทำไร่อ้อยค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ โอ้โห รถไถสุดๆ เลยค่ะ โอ้ ขอบคุณเอฟซีหลายๆ เลยเด้อค่ะ มาเบิ่งเฮ็ดไร่อ้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ บรรยากาศก็สวยสดงดงามเลยค่ะ ทางโน้นก็จะเป็นครูพี่ฤทธิ์เด้อค่ะ พี่ฤทธิ์กับลุงภาพ น้าแดงก็จะเป็นคนไถค่ะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นพี่สาวน้องเตือนใจวรรณาค่ะ เดี๋ยวครูพันธุ์ที่ไปย้ายอ้อยซอยเพิ่นก่อนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปย้ายอ้อยซอยเพิ่นจากเขาก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ